ครับสวัสดีครับวันนี้เจอช่างแมวครับ นี่ช่างแมวก็เมื่อเช้าก็พอดี ก็อยากจะเพาะเมล็ด อินทผลัมไปปลูกที่สวน ตำบลพระตั้งอำเภอจังหวัดหนองคายนะครับตอนนี้ก็เลยซื้ออินทผลัมมาทานตอนเช้านะครับกล่องละ120 บาทนะครับ พอดีแม่ค้าขายส้มตำในตลาดก็เอามาขายนะครับ ก็มีกินไปบางส่วนนะครับ กินก็จะได้เม็ดประมาณนี้กล่องเท่านี้แหละเต็มกล่องเลยนะครับ กินมาแล้ว กินก็จะมีรสเนี่ยก็จะสุกหน่อยนะครับเนี่ย สุกหน่อย เดี๋ยวทานก็เดี๋ยวสลับกล้องนี้นะฮะ ก็จะมีรสหวานนะหวาน มันจะหวาน กรอบแล้วก็หวานนะครับไม่มีมันไม่มีอะไร ก็จะได้ลูกเม็ดประมาณนี้นะครับ โอเค ก็จะได้เมล็ดเดี๋ยวนะดูก่อน120 บาทได้กี่เม็ดนะครับนะ ไอ้ที่สุกงอมๆแล้วนะครับเนี่ยเท่าที่เห็นนะครับ นี่นะ นี่นะสุก เหลืองเลยล่ะ อย่างนั้นอ่อน หวานครับ 1 2 3 4 5 10 เม็ดนะครับ 1 2 3 4 5โอเคเดี๋ยวเท่าไหร่ละ 3 4 5 20 20 1 2 3 4 5 30นี่35เมล็ดละ35 35 36 37 38 39 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52 53 54เจ้าแมวก็จะได้เมล็ดพันธุ์54 เม็ดเมล็ดนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ตัวนี้ก็ต้องเอาเมล็ดเนี่ยไปแช่น้ำ ไว้3 คืนนะครับ ก็คือต้องเทน้ำทิ้งนะครับวัน แช่อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็3แล้วก็เทน้ำทิ้งด้วยนะครับเท ก็คือเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับแช่ไว้3 คืน3 วัน 3 วัน 3 คืนนะครับ แล้วก็ค่อยเอาเมล็ดเนี่ย ไปห่อผ้าขาวนะครับ ห่อผ้าขาวแล้วก็หมกไว้ ก็ขุดไปในดินนะครับแล้วก็หมกไว้ในดินนะครับ ให้อบอ้าวความร้อนก็จะงอกนะครับ งอกเราก็ค่อยเอาไป เลยประมาณ10วันนะครับ ประมาณ10วันแล้วก็เอาเมล็ดไป ใส่ถุงชำ อย่างถุงที่เรา เตรียมเพาะไว้อะไรประมาณนี้ก็ไปเหน็บอย่างนี้นะครับให้งอกก่อนแล้วก็ไปเหน็บนะครับ ทีนี้ให้มาจินตนาการให้ดูนะครับ ก็คือจะ เพาะอินทผลัมนี่แหละ จะลองดูเพาะที่กรุงเทพนี่แหละจะปลูกต่างจังหวัดนะครับพอดีมีถุงอยู่ มีถุงดำเก่าที่เพาะมะละกออยู่ ก็เลยจะเพาะต้นอินทผลัมลองดูนะครับ ซื้อเนื้อเยื่อเขาก็คงไม่ไหวครับเพาะจากเมล็ดแล้วกันครับ เมล็ดก็ราคาไม่แพงมากเราซื้อมากินด้วย ได้กินก็ได้เมล็ดมาเพาะด้วยก็เหมือน ทุเรียนแล้วครับ ช่างแมวก็เน้นเพาะเมล็ดแล้วครับ เนื้อเยื่อคงไม่ได้สนใจแล้วครับนี่ก็หวานอร่อยดีแล้วก็ปลูกได้ด้วยนะครับ กินไหมฮะ ถ้าสุกเนี่ยเขาจะมันๆนิดๆนะครับ ถ้าสุกงอมๆนะครับ กินไป ก็จะได้เมล็ดนี้ครับ หวานมากนะครับหวานมากสุกแล้วหวานมาก อันนี้กินแล้วอร่อยแล้วก็ กินดูแล้วอร่อยก็ลองกระเพาะซะนะครับจะได้ไปลองปลูกดู ก็ลองดูนะครับเป็น แนวทางนะครับเผื่อใครสนใจจะเพาะ ต้นพันธุ์ ด้วยเมล็ดนะครับของต้นอินทผลัมนะครับ ซื้อกินแล้วอร่อยอะไรอร่อยก็ เพาะลงถุงแล้วกันนะครับ ยังไงช่วยกดตาม Subscribe กดไลค์แชร์เพื่อเป็นกำลังใจช่างแมวในการทำคลิปวิดีโอใหม่ๆต่อไปครับสวัสดีครับ สู้ๆครับขอบคุณครับรับชมงาน ซื้อมาทานก็เตรียมเพาะนะครับไม่มีอะไรมาก